อ่า มานั่งกันดีกว่าครับ นั่งเลยนะครับ
ค่ะ
อ๋อมีเก้าอี้กันครับไม่เป็นไรครับนั่งพื้นได้ครับ
อืม
ขอบคุณค่ะสุภาพบุรุษ
อ่า คุยกับน้องๆนิดนึงดีกว่า
อืม
เมื่อกี้นี้นะครับเราได้พาน้องๆไปพบกับศิลปินที่มาเปิดตัวในคอนเสิร์ตเปิดป่ากลับตัวกลับใจของเรากันไปแล้วนะครับก็คงก็คงพอจะทำให้พวกเราได้ทราบกันว่าไม่ว่าใครต่อใครก็อยากจะเป็นคนดีกันทั้งนั้นแหละครับ
ค่ะ จริงค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างคุณเสือนะคะที่เคยรังแกสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่ผ่านไปมาเขาก็บอกว่าตอนนี้เขากลับตัวกลับใจเรียบร้อยแล้ว จะไม่รังแกสัตว์เล็กอีกแล้วนะคะ
ไม่รังแกคนที่
อืม เล็กกว่าอ่อนแอกว่า
ตัวเล็กกว่าอ่อนแอกว่าต่อไปง่าย
อย่างคุณแมวนะคะที่เคยบอกว่าเป็นแมวขโมยปลาย่าง
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะยอมเฝ้าปลาย่างให้โดยไม่ขโมยแล้วนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ
ค่ะน้องๆล่ะคะเป็นเด็กดีแบบคุณเสือแล้วก็คุณแมวหรือเปล่าคะ ตอนนี้นะคะพี่กวางพี่ส้มแล้วก็พี่เหน่งมีนิทานคำกลอนมาเล่าให้น้องๆฟังด้วยค่ะ อยากฟังไหมคะถ้าอยากฟังล้อมวงเข้ามาแล้วเราจะเล่าให้ฟัง <laughs>
อืม ค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมา ยังมีราชาเมืองหนึ่ง ปกครองบ้านเมืองทั่วถึง ชาวเมืองเป็นสุขทุกครา
แต่แล้วเกิดโรคระบาด
อ่า
หนูออกอาละวาดไปทั่ว จากพันเป็นหมื่นแสนตัว
โอ้
ชาวเมืองต่างกลัวโรคภัย
พระราชาวิตกกลัดกลุ้มดังไฟมาสุมสวงไว้ต้องหาหนทางแก้ไขจัดการหนูให้ราบเตียน
ประกาศหาเหล่าผู้กล้า อาสากำจัดพวกหนู ทองเพชรสิบถุงทั้งคู่ สัญญาให้เป็นรางวัล
วันหนึ่งมีหนุ่มผู้กล้า รับปากอาสาแข็งขัน ราชาชอบใจประกาศลั่น รางวัลเตรียมให้ผู้มีชัย
ชายหนุ่มหยิบปี่บรรเลงเสียงเพลงดุจมนต์สะกด เหล่าหนูหลงไหลกันหมด เดินตามชายหนุ่มทันใด
ชายหนุ่มมุ่งหน้ายังทะเล หนูเซต้องมนหลงไหล ชายหนุ่มสะกดหนูเอาไว้ จงเดินตรงไปในทะเล
หนูเดินจมน้ำกันหมด เพราะถูกสะกดเอาไว้ ชายหนุ่มพร้อมปีวกไป รับของจากพระราชา
พระราชาหัวเราะเยาะว่าเจ้าบ้าจะได้ยังไง หนูเซ่อมันโง่เองไซเดินไปหาที่ตายเอง
ชายหนุ่มโกรธจัดพูดว่า ราชาคืนคำได้ไฉนบิดเบือนสัญญาตรัสไว้ แถมออกอุบายคดโกง
ชายหนุ่มออกจากวังพลัน เป่าปีวิเศษอีกหน สะกดเด็กๆทุกคน ลุ่มหลงเดินตามข้ามมา
เด็กตามเข้าในถ้ำ ต้องมนทุกคนหันษา ปากถ้ำปิดแน่นลงมา เมื่อคนสุดท้ายเข้าไป
บ้านเมืองต่างเงียบเศร้าสร้อย ไม่มีเด็กสักคนเหลือไว้ น้ำตาท่วมเมืองทันใด พ่อแม่แทบสิ้นชีวา
ราชาโศกเศร้าเราผิด ที่คิดคดโกงดังว่า กลับคำเรื่องเศร้าจึงตามมา ผิดสัญญาไม่ซื่อสัตย์จึงโศกเอ่ย
โธ่พี่เหน่งคะอย่าร้องไห้ค่ะ
ก็ก็เศร้าอะครับจบเศร้าจังเลยอะครับ
ใช่ค่ะ แต่มันเป็นแค่นิทานนะคะพี่เหน่ง
ไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นเรื่องจริงก็แย่เลยนะคะ
อืม เป็นแค่นิทานก็แย่แล้วล่ะค่ะถ้าเมือ่งทั้งเมืองนะคะ
<laughs> ใช
จะต้องไม่มีเด็กเหลืออยู่เลย
อืมถ้าไม่มีเด็กๆแล้วก็จะไม่สดใสไม่ร่าเริงนะครับ
อืม ค่ะ
ดูแล้วยังไงก็ไม่รู้
ก็ดีแล้วนะคะที่อันนี้ยังเป็นแค่นิทานนะคะ
ใช่
ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ไม่ดี
แต่นิทานเรื่องนี้บอกเราเลยนะคะว่า ถ้าพระราชาไม่รับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองพูดไปนั้น จะต้องเกิดเรื่องราวที่น่าเศร้าแบบนี้แน่ๆเลย
ใช่ พระราชาไม่ดีเลยนะคะน้องๆ พูดอะไรออกไปแล้ว
อืม
ก็ไม่ยอมทำตามอย่างที่พูด ในเมื่อพระพระราชาบอกว่าถ้าใครสามารถไล่หนูไปได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จะให้รางวัลแล้วอ่ะ ในเมื่อเขาไล่ได้แล้วอ่ะ ไม่ยอมให้อย่างเงี้ยโหไม่ดีเลย เนาะ
แต่ว่าตอนนี้พี่เหน่งว่าพระราชาคงจะกลับตัวกลับใจแล้วล่ะครับเพราะว่าวันนี้เราพาทุกคนมากลับตัวกลับใจกัน
อืม ถ้าอย่างนั้นก็ดีสิคะ
อืม
ถ้าทุกคนจะมีความรับผิดชอบใช่ไหมคะ อย่างน้องๆล่ะคะ มีความรับผิดชอบหรือเปล่า
มีแน่
เอ๊ะ รู้หรือเปล่า <laughs> ว่าหน้าที่ของเรานี่มีอะไรบ้าง
<laughs> มีแน่ๆ อืม อย่างน้อยๆตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะ รับผิดชอบตัวเอง
ใช่ค่ะ อาบน้ำแปรงฟันใช่ไหมคะใส่เสื้อผ้าเอง
อืม ใช่
ไปโรงเรียน
ใช่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็ต้องรับผิดชอบไปโรงเรียน
แล้วก็รับผิดชอบการบ้านด้วย
ใช่
เอ๊ะทำไมรู้สึกว่าพูดถึงเรื่องการรับผิดชอบนานจังเลยนะครับ
แหม ก็เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องรู้นะคะว่าหน้าที่ของเรามีอะไรบ้าง
อืมอืม
ค่ะแล้วเราก็มีละครที่เกี่ยวกับเรื่องความรับผิดชอบมาให้น้องๆได้ชมด้วยค่ะ
อ๋อ
นอกจากพวกเราเป็นคนแล้วจะมีความรับผิดชอบนะคะ น้องๆทราบไหมคะ สัตว์เนี่ยเขาก็มีความรับผิดชอบเหมือนกันนะ
ใช่ ถ้าอย่างนั้นเราให้น้องๆไปพบกับละครเพลงเรื่องหน้าที่กันได้เลยค่ะ
เอเอกเอกเอเอกเอกจะโกงคอขัน จะร้องกองดัง ปลุกใครให้ตื่นตื่นกันจากการนอนฝัน ลุกขึ้นลุกกันกับเช้าวันใหม่ เอเอกเอกเอเอกเอกหน้าที่ปลุกใครต่อใคร ทั้งไกลและไกลให้ตื่นตื่นกัน ภูมิใจในหน้าที่นั้น ในหน้าที่ที่ฉันปลุกใคร
กาบกับกาบกาบกุ๊ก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 จะออกไข่มา จะออกหลายฟอง ให้ใครได้เป็นเจ้าของให้ได้ลิ้มลอง กินไข่หลายฟองบำรุงกำลัง กุ๊ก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 กาบกับกาบกาบหน้าที่ที่ต้องออกไข่ มีไข่ใบใหม่ ที่ใบใหญ่ใหญ่ให้กินทุกวัน ภูมิใจในหน้าที่นั้น ในหน้าที่ที่ฉันออกไข่
อุ้ยนี่นะเธอ วันนี้ฉันน่ะออกไข่ตั้งสามสิบแปดฟองต่อชั่วโมงแน่ เนี่ยทำลายสถิติไก่ดำข้างบ้านแล้วนะ ไม่อยากจะคุย
เหรอจ๊ะฉันก็ไม่อยากจะโม้นี่นี่มาดูไข่ฟองล่าสุดฉันละก่อน
ว้าย อะไรจะขนาดขนาดเบ้อเริ่มเทิ่มขนาดนี้จ๊ะ วันหลังใบเล็กกว่านี้ก็ได้จ้ะ ฉันน่ะไม่อยากตาถลนบ่อยนักนะจ้า
แหมแม่ไก่ก็มันพูดยากอะจ้ามันเป็นความสามารถพิเศษในหน้าที่อะจ้า
อืม เก่งๆกันทั้งนั้น ผมเองก็เก่งน้อยซะเมื่อไหร่ล่ะ ดูอย่างผมร้องขันตอนเช้าสิ เสียงดังไพเราะ จนในใครก็ต้องลุกขึ้นมาฟังผมทุกเช้าเลย
คุยอะไรกันอยู่เหรอ มีอะไรกินบ้างไหมเนี่ย เฮ้ยยังง่วงอยู่เลย ฮ่า
กาบกาบกาบดูสิคุณหมูเนี่ยวันวันๆไม่เห็นทำอะไรเลยเอาแต่กินแล้วก็นอน
เนี่ย ถ้าให้ฉันทายนะ เดี๋ยวต้องไปนอนข้างรั้วอีกแน่เลย
นั่นไง ท่านตาเห็นเลยแฮะ แม่ไก่จ๊ะ ผมว่าคุณเป็นหมอดูได้เลยนะเนี่ย แม่นมาก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาทุกเช้ากับอาหารเพื่อเธอ กินกันเยอะๆนะเออจะได้โป่งคอกันให้มันดังๆ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาทุกเช้ากับอาหารเพื่อเธอ กินกันเยอะๆนะเออจะได้ออกไข่ทีละหลายหลายฟอง มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาทุกเช้ากับอาหารเพื่อเธอ กินกันเยอะๆนะเออจะได้อ้วนๆ เยอะเยอะ
เอ้า กินกันตามสบายนะ เดี๋ยวฉันจะไปทำงานละ
อืม ข้าวเปลือกวันนี้รสชาติเยี่ยม เนี่ยนะ เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม
คุณชาวนาเขามาบอกว่าให้พวกไก่กินเยอะๆจะได้ขันดังๆ ส่วนฉันกับแม่ไก่กินเยอะๆจะได้ออกไข่หลายๆฟอง ส่วนคุณหมูเนี่ยกินเยอะๆจะได้ตัวอ้วนๆแค่นั้นเอง
ไม่ยุติธรรมเลยนะ ฉันว่าทำไมคุณหมูไม่เห็นต้องทำอะไรเลย สบายจัง แค่กินให้อ้วนแค่นั้นเอง แต่พวกเราสิต้องออกไข่ ต้องร้องขัน ฉันไม่อยากออกไข่แล้วล่ะ ทำตัวแบบคุณหมูดีบ้างดีกว่า สบายสบาย
เห็นด้วยจ้ะ แค่อ้วนก็พอ ง่ายง่าย
อืม จริงด้วย จะโก่งคอร้องขันไปทำไมทุกเช้า แค่อ้วนอย่างเดียว ชาวนาเขาก็เลี้ยงอยู่แล้ว งั้นอิ่มละ นอนดีกว่า
ตั้งแต่นั้นมา สัตว์ทุกตัวในฟาร์มชาวนาก็ไม่ทำอะไรอีก นอกจากกินกับนอน
สัตว์ในฟาร์มฉันเป็นอะไรกันไปหมดเนี่ย พ่อไก่ก็ไม่ขัน แม่ไก่แม่เป็ดก็ไม่ออกไข่ ไม่เห็นทำอะไรเลยนอกจากกินกับนอน เอ แต่เจ้าหมูเนี่ยอ้วนได้ทีนะ ดีดีดีจะได้เอาไปกินสักที เอานายมาช่วยฉันทีจับหมูไปกินกัน
อ้าวอ้าวอยู่ดิ้นที่จะอ้วน โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยฉันยังไม่อยากถูกมันโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต
พวกไก่พวกเป็ดนี่ก็ชักอ้วนได้ที่แล้วนะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่เคยขันไม่ออกไข่กัน เอาไปกินเลยก็ดีนะ ไม่รู้จะเลี้ยงไว้ทำไม
อืมอืมอืมเอาไว้หลังก็แล้วกัน วันนี้หมูตัวเดียวก็พอ
โอ๊ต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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
แย่แล้วแย่แล้วจะทำยังไงเขาจะกินเราแล้วแย่แล้วแย่แล้วเราจะทำยังไงเราอ้วนไปแล้วแย่แล้วแย่แล้วคราวหน้านี้แล้วเราจะถูกจับกินแย่แล้วแย่แล้วไม่รอดแย่แล้วแย่แล้วคราวนี้
เห็นไหมเป็นเพราะแม่ไก่ทีเดียวเลย พวกเราอะจะถูกจับไปกินแล้วนะ
ใครบอกเป็นเพราะฉันจ๊ะ เธอก็ด้วยแหละ
นี่นี่นี่ไม่ต้องทะเลาะกันหรอก ผมมีวิธีล่ะ
ทำยังไงล่ะ
เราต้องกลับมาทำหน้าที่ของเราอย่างเดิมไงล่ะ
หน้าที่ของเรา
ใช่
เอเอกเอกเอเอกเอกจะโกงคอขัน จะร้องกองดัง ปลุกใครให้ตื่นตื่นกันจากการนอนฝัน ลุกขึ้นลุกกันกับเช้าวันใหม่ เอเอกเอกเอเอกเอกหน้าที่ปลุกใครต่อใคร ทั้งไกลและไกลให้ตื่นตื่นกัน ภูมิใจในหน้าที่นั้น ในหน้าที่ที่ฉันปลุกใคร
กาบกาบกาบกุ๊ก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 จะออกไข่มา จะออกหลายฟอง ให้ใครได้เป็นเจ้าของให้ได้ลิ้มลอง กินไข่หลายฟองบำรุงกำลัง กุ๊ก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 กาบกาบกาบหน้าที่ที่ต้องออกไข่ มีไข่ใบใหม่ ที่ใบใหญ่ใหญ่ให้กินทุกวัน ภูมิใจในหน้าที่นั้น ในหน้าที่ที่ฉันออกไข่